สวัสดีค่ะ FC ทุกๆคน วันนี้วันพฤหัสนะคะ วันนี้ ข่าวประกาศบอกว่าวันนี้ลูกเห็บจะตกช่วงเย็นนะคะ คุณตาก็เลยเนี่ย เอารถมาจอด เตรียม เอารถมาจอดชั้นใต้ดินนะคะ คุณตามาแล้ว เนี่ยฝั่งนี้ด้วยนะคะเนี่ย คุณตาต้องเอารถมาจอด คุณตาขับรถหน้าหวาดเสียวมากอะ่ะ ดูสิคะเนี่ย โอ้ยไม่รู้จะเอาไปจอดที่ไหนหมดเนี่ย Gut. Gut, genug, genug. Gut, gut, Schatz. Kann noch vier noch.
Ja, aber da kommt zwei rein. Da. Muss mehr über. Nicht gut, muss mehr über. Da bringen wir zwei rein, vorne auch noch zwei.
Ich denke, lang so, das genug. Kann nicht mehr.
Ja, geht zwei.
ตาบอกจะเอาตรงนี้อีกสองอ่ะอู้ กวาด กวาดกวาด คุณตา หน้าหวาดเสียวอ่ะ โอ้โห งานเยอะแล้วลูกเห็บก็จะมาตกอีก ป้องกันไว้ดีกว่านะคะ ชีวิตของแจ๋วอย่างนี้แหละ โอ้โห ดู รถของคุณตาสิคะ <laughs> รถโปรดปรานนะเนี่ย ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ เดี๋ยวคุณตาเอามาอีกคันก็เต็มแล้วนะคะ ที่เอามาจอดนะเพราะว่า คุณตาไม่ได้ทำประกัน เห็บลูกเห็บตกนะคะ ถ้าทำประกันลูกเห็บเนี่ยโคตรแพงเลยไม่คุ้มนะคะ เพราะว่า ทำแต่ประกัน อย่างอื่น เพราะว่าถ้าลูกเห็บ ตกเนี่ยโอ้โห จ่ายเองบานเลยอะ เนี่ยพอดีคุณตาสั่งรถมาเยอะ เยอะมาก ชีวิตหนอชีวิตอย่างนี้แหละ ชีวิตต้องมีเสี่ยงมีอะไร ไม่ได้สุขสบายนะคะ แจ๋วกับคุณตาไม่ได้สุขสบายค่ะ ทำงานน่ะหัวฟูฟูฟ้า คุณตามาแล้ว เดี๋ยวยายนาต้องช่วยคุณตาดูเพราะว่า ถ้าไม่ช่วยนะคุณ ตาโกรธ เต็มหมด เต็มหมดเลยทั้งข้างล่างข้างบน อันนี้ก็ใช่นะคะเนี่ย ที่จอดเต็มหมดเลย ยายนาจะไปทำความสะอาดรถตรงไหนเนี่ยวันนี้ไม่ได้ทำความสะอาดรถ ดีมากเลยได้พัก <laughs> เพราะว่าไม่มีที่ทำความสะอาดรถนะคะเนี่ยคุณตาเอามาจอดเต็มเลย คุณตารถมาจอดเต็ม เนี่ยข้างนอกก็ยังมีอยู่อีก เนี่ย จอดเต็มเลยอะ ไม่ได้ทำประกัน ลูกเห็บก็ อย่างเงี้ยอุ้ยลืมปิดไฟตายละ ตายยะตายยะ Schatz, kannst du bitte auch wirklich hinten? เนี่ย ข้างนอกก็ยังมีอยู่เลยไม่รู้จะเอาไปจอดแถวไหนหมดเนี่ย คุณตาสั่งมา เยอะมาก เนี่ย ข้างนอกก็ยังอยู่อีกเยอะแยะเลย โอ้ย แย่เลย ทำไงเนี่ย